สวัสดีทุกคน พาเข้ามาดูเบกต้าแปรงฟัน ให้ดูผลิตภัณฑ์นะ ผลิตภัณฑ์อันเนี้ย ใช้มานานมาก พี่พี่โอ๊ตส่งให้ ไม่ได้เจตนาที่จะโฆษณา แต่แค่จะบอกต่อว่า ใช้แล้วก็เฮ้ยมันโอเคนะ ใครไปเจอยี่ห้อนี้นะ เอามาใช้ดู มันมีเนี่ยสรรพคุณบอกเยอะมากนะ ทำให้แบบสดชื่นอะแปรงฟันแล้วสดชื่นมากเลยอะเดี๋ยวดูดิดูดูใช้แบบปูบี้มาก จริงๆใช้มาจะเป็นสิบหลอดอะแล้วใช้นานนะ หลอดหนึ่งอะ มันแปรงฟันแล้วมันสดชื่นจริงจัง ถ้าคุณหนูคิตตี้ ของแท้แน่นอนของเพต้า แต่วันนี้ไม่ใช่ยาสีฟันคิตตี้เด้อ ยาสีฟันของต่างประเทศแต่ดีแล้วบอกต่อ เดี๋ยวเอาอ่านให้ฟังแล้วกันเนาะว่ายาสีฟันนี้มันคือ Burt's Bees Purely White มันโอเคมากเลยมันมีสมุนไพรไง โอเคเนาะไปแล้ว บ๊ายบาย ไหนกุดไหนจะไปอาบน้ำแล้วร้อน ยาสีฟันที่เบกต้าใช้เนี่ยนะ เป็นยาสีฟันที่ เป็น ฟลูออไรด์ฟรี ซึ่ง โอเคอะเนาะคนที่ชอบ แล้วก็มีเป็นเซนส์เปปเปอร์มินต์ด้วยนะ เป็นพวกสมุนไพรเนาะซึ่งเบกต้าจะบอกว่า เวลาแปรงเช้าแปรงเย็นก่อนนอนอะไรเงี้ย แปรงแล้วมันสดชื่นมากอะ อยากบอกต่อว่าอะใครไปเจอมา ลองมาใช้ดูนะคะ แต่อย่าถามวิต้านะ เพราะวิต้าไม่ได้ซื้อไว้เอง แค่จะบอกว่ามันโอเคจริงๆนะ แล้วมันใช้นานดูดิ หลอดนึงอะใช้ทีนึงก็ครึ่งปีเลยนะ มันสดชื่นกับปากและฟัน ไปแล้ว ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย ของดีบอกต่อพกพาสะดวก